สวัสดีพี่น้องผู้ทุกคน วันนี้ก็พาพี่น้องออกมาหาปักเบ็ดปักขอคือเก่าแหละ หมายก็บ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง นี่จะได้ในร่องน้ำอย่างนี้แหละ จะมีปลาไม่มีปลาก็ยังไม่รู้ ข้าวเขาก็เริ่มเหลืองหมดแล้ว จะได้ตัวไม่ได้ตัวก็ยังค่อยมาลุ้นกันพี่น้อง ตอนยามนู่นน่ะ นี่ก็ใส่เบ็ดมาก็เหลือไม่กี่หลังหรอก มันมีหมายใส่หมดหมายเลย น้ำก็แห้งหมด มีแต่ตามร่องนี่ มีปลากินให้บ่รู้นี่ ก็ใส่มาไปสัก 30-40 หลังนี่แหละ เอา ใส่ส่ำนี้กัน ที่ดี ใส่ส่ำนี้แหละพี่น้อง ไปลุ้นกันไป ยามกลับนี่จะมีตัวไหม มาลุ้นกัน เดินกลับมาพี่น้อง แต้มแรกดู ดู ดู ดึงเบ็ดจิตไม่ลง เออ เอา ดู เอาไปก่อนพี่น้อง มาอีกแต้มพี่น้อง มาอีกแต้ม ค่อยเห็นแต้มอยู่ แต้มน้อยก็นับแต้มแล้ววะเนี่ย เอ้า <coughs> หมายไม่ค่อยมีละ สอง เดินกลับมา คันนี้มีอาการ ขออนุญาตวางของก่อน โอ้ เปียกน้ำทีนี้ จะเป็นยังไง โอ้ ตัวสวยอยู่พี่น้อง โอ้โห ได้มาแล้ว ใส่ครึ่งโลได้อยู่พี่น้องตัวเนี้ย มาแล้ววะ หมานขึ้นมาละหนึ่งแต้ม คันหนึ่งก็ถือว่าจะมีตัวนี่พี่น้อง จุ๊บ โอ้ มี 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 เป็นจุ๊บจ้าบ จุ๊บจ้าบอยู่ เอาแล้ว ก็มีอาการ ใหญ่หน่อย ใส่สวยมากเลยพี่น้อง หน่อยก็แบบ โอ้ พี่น้องออกยามเบ็ดกันอีกสักรอบ ต้องมีแต้มไหม ครับ อย่างก็จะปฏินอนขึ้นก็คือจิบ่ได้นอนแล้วพี่น้อง คือสถานการณ์แล้ว คือฝนจิตกเลย ที่พักมันไม่ดี นี่ก็ปูยองมาแล้ว ขออนุญาตเป็นเหยื่อกันพี่น้อง อยู่คันไหนก็เงียบ อยู่คันไหนก็เงียบพี่น้องเอ้ย ตะคือไหมล่ะวันนี้ รถคันไหนก็เงียบ ก็ยังเยียยังเลียอยู่คือเก่าอยู่ เห็นมียังมีหยวบเลยอ่ะ โอ้ แมงเยอะเลยพี่น้อง ดู เช็ดหนังๆ สัก คือกัน ดูอีกรอบนึงก่อน เก็บกลับเลยพี่น้องเนาะ คือเก่า มีปลาซะละมั้ง โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง ดูตั้งหนึ่งตั้งนานเพิ่งจะมาเห็นตัวนี่ ตัวใหญ่ตัวหลวงเพราะว่า แต่ก็นิดเดียวเอง ถึงเบ็ดก็ยังไม่ลง ดู ฮะ แต้มแรกของรอบนี้ ดูหมดแล้วพี่น้อง เห็นแต้มเดียวจังต้องตาย นี่ปลา ปลาไม่มีกินเบ็ดเลย แต่ก็ยังไม่ทันพอทุ่มนะพี่น้อง จัก 3 ทุ่มค่อยยามอีกรอบนึง 5 ทุ่มก็เก็บกลับเลย ถ้ามันไม่กิน ขนาดรอบมืดเลยยัง เราพวกค่ำปลาน่าจะกินเบ็ดไม่กินนี่นะ แปลกๆ เอา รอยามอีกรอบนึงพี่น้อง คือไม่คือที่ดี พี่น้อง ออกเก็บเบ็ดกัน ยามเบ็ดไปเลย ขากลับนึงค่อยมาเก็บมันนะ มีอะไรกิน คือเก่าพี่น้อง นี่ไม่คือดอกวันนี้ แต่ก็มีแต้มเลย เห็นปลาสี่ตัวตั้งแต่ พอจะใส่นะกับน้ำ จะกับน้ำแห้ง จะกับน้ำขึ้นอยู่ ฝนตกมาก็น้ำท่วมเขียดตายหมด ยับขึ้นก็เขียดลอย เขียดวิดน้ำ วิดน้ำหมดละ แป๊บเดียวน้ำขึ้น แป๊บเดียวน้ำลง โอ้ จะมีปลามากินนี่พี่น้องเอ้ย ไป ยามไปเรื่อยๆ ค่อยเดินเก็บกลับขึ้นมา คือเก่า 5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนนะ คือเก่า มีแต้ม มีแต้มนี่ถ่ายด้วยพี่น้อง ใครมีแต้มก็จะได้สรุปคลิปเลย สรุปว่ารอบเก็บไม่ได้สักตัวพี่น้อง กำลังกลับบ้านพี่น้อง ได้ปลาหกตัว แค่นั้นแหละ เท่าที่เห็นนั่นแหละ ก็จะได้จบคลิปไว้แค่นี้พี่น้อง สรุปที่คลิปก็ได้แค่ปลาหกตัว คลิปก็ นี่ก็เที่ยงคืนกว่าแล้ว ก็จะอำลาพี่น้องไว้แค่นี้แหละ ก็เลยกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไป จะว่าจะไปหาตรงไหนต่อ หมายนี่ไม่คือแล้ว ต้องไปย้ายหมายแล้วพี่น้อง